เหมาะสมแล้วขอโอกาสเปิดงานเพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับคุณอารณดานะครับปาม่านมาคายณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ก็ทางท่านนายกก็ได้กล่าวเปิดงานไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นทางเจ้าภาพนะครับขอเรียนเชิญโอ้ท่านนายกท่านนายกพบปะพี่น้องประชาชนจากตำบลคำเท่าก่อนเรียนเชิญนายกจากตำบลท่าค้อก่อนครับ
ค่ะก็ขอกราบเรียนท่านคณะเจ้าภาพนะคะแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารนำโดยท่าน นายกตำบลขามเฒ่านะคะเป็นไอดอลของนายกท่าค้อนะคะเพราะว่า ท่านนายกขามเท่านี้ทำงานแบบเก่งมากนะคะนายกก็ได้ประสานกับท่านตลอดนะคะสมัยหน้าก็เลือกเพื่อนในเด้อค่ะ ค่ะตบมือให้ท่านนายกหน่อยค่ะ และก็ตบมือให้ท่านเจ้าภาพนะคะ วันนี้นะคะพิชยาโพชราษฎรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ สาวข้ามเพศนะคะหรือว่า นายก LGBTQ นะคะเป็นกระเทยคนแรกของประเทศไทยค่ะ ค่ะเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองไปร่วมกันกับตำบลขามเท่านะคะสะพานที่มันขาดนะคะอยู่ตำบลท่าค้อและขามเท่านะคะวันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็อนุมัติให้ทั้งสองตำบล2 ล้านบาทค่ะตบมือค่ะ เพื่อที่เราจะสร้างสัมพันธ์กันไปวันข้างหน้านะคะวันนี้นายกแพนต้านะคะก็ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพนะคะมาร่วมงานนะคะก็ อดีตนะคะนามสกุลของนายกนะคะโพธิราชนะคะอาจจะมีพี่น้องอยู่ บ้านชะโนดนะคะนามสกุลโพธิราชแต่เดี๋ยวนี้นามสกุลของนายกค่ะเปลี่ยนไปทีละตัวนะคะก็เหมือนเปลี่ยนเพศสภาพนี่แหละค่ะเป็นโพชราษฎรแต่ด้วย ใจจริงก็โพชราชนะคะวันนี้ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณแม่นนลดามาค่ายนะคะก็ขอให้ท่านได้รับรู้ไว้ว่า วันนี้ลูกหลานนะคะ วงศาคณาญาติได้ทำบุญกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านแล้วท่านจงรับรู้ไว้ว่า ท่านมีความสุขในภพภูมิที่ท่านอยู่ และก็ทุกคนนะคะ มีความสุขที่ทำให้เพื่อพ่อเพื่อแม่นะคะวันนี้ เจ้าภาพนะคะก็จะสนุกด้วยกันนะคะท่านนายกบอกว่าห้ามทะเลาะกันห้ามเหยียบเท้ากันผัวเมียห้ามตีกันเพราะแดนเซอร์นะคะ ถ้าตีกันนะคะไปตีกันอยู่บนเตียงนะคะ อย่าตีกันบน ให้เจ้าภาพนะคะเราจะสนุกสนานไปด้วยกันวันนี้นายกแพนต้าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับ